วัสดีครับผมวันนี้มาดู power นะครับผม LPS นะครับผม1,500นะครับจากคลาวนะครับผมตัวนี้ก็เอาไว้ดันกลางได้สบายๆเสียงแจ่มๆนะครับผมมีกัน 2 ตัวตัวละ 6,500 บาทนะครับผม 6,500 บาทนะครับต่อตัวนะครับ rack 2,300นะครับผม EQ 1,500นะครับผม ส่วน cross ก็ 1,000 บาทนะครับผมไมลอย 3,200 บาทนะครับผมไมลอยแจ่มๆเลยนะครับสัญญาณดีนะครับรุ่นนี้นะครับผมใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับชุดนี้นะครับผม rack ก็สภาพสวยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผม ก็ มาดูดอก PCM นะครับผม ยังอยู่นะครับตัวนี้ดอกละ 900 บาทนะครับสภาพเลี่ยมๆเลยนะครับดอกละ 900 บาทนะครับผมคราวนี้ก็ดอกละ 750 บาทนะครับผม750 บาทนะครับสวยๆเดิมๆนะคู่ดอกนะครับผม มีเบียด2นะครับผม เบียดคู่นี้ก็ 1,000 บาทนะครับผมดอกละ 500 บาทนะครับผม 2242นะครับผม2244นะครับตัวนี้ดอกเดิมๆดอกละ 3,000 บาทนะครับผมมีไม่เดิมดอกหนึ่งนะครับ 2,500 บาทรวมส่งนะครับผมดอกเดิมๆดอกละ 3,000 บาทรวมส่งนะครับผมใครที่สนใจมีกัน4ดอกนะครับผม มาดู power อีกตัวหนึ่งนะครับผม power ประกอบนะครับผม TR 10 คู่นะครับเป็นระบบ switching นะครับผมไม่ใช่หม้อแปลง เบาๆสบายนะครับผม 7,500 บาทนะครับผม rack 2,200นะครับผมเอาพร้อม rack พร้อมส่งเลยก็ 9,000 บาทต่อชุดนะครับ 9,000 บาทนะครับชุดนี้กับ rack นะครับผมพร้อมส่งเลยนะครับผม18ค่าละ2อิ่มๆนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผม ตู้ JBL นะครับผมงานแท้นะครับตัวนี้ ใบละ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทนะครับผม ตัวนี้เอฟเฟกไม่ออกนะครับผมโรลซี่นะครับผม เอฟเฟกไม่ออกก็ตามสภาพ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม ไมลอยก็มีนะครับผม ไมลอยตัวนี้ก็ ดังข้างหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งเปิดไม่ติดนะครับผม1,100เผื่อใครหา นะครับ 1,000 บาทตัวพลาสติก 3,500 ต่อคู่นะครับผม 3,500 เสียงดีนะครับผม ใครหาอยู่นะครับผมตู้ งานก๊อป JBL นะครับผม15 นิ้วโครงปั๊มนะครับผม คู่ละ 4,500 รวมส่งนะครับเป็นไม้อัดแท้หุ้มพรมนะครับผม 4,500 นะครับ mix เล็กนะครับผม1,500 บาทนะครับผม แจ่มๆเลยนะครับยังไม่ลอกพลาสติกออกนะครับใหม่กิ้งเลยนะครับผม 1,500 บาทนะครับผมหรือว่าจะเป็นไมลอย 1,000 บาทนะครับผมโซเคนนะครับไมลอยนะครับผมใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น cross โบสด้านล่างนะครับผม 11,500 บาทนะครับผม Modify 4,500 นะครับผม Sonic Ultramizer นะครับผมจาก Behringer นะครับตัวนี้สวยมากนะครับผม 3,000 บาทนะครับผม 3,000 บาทครับผม กีตาร์ก็ 2,000 บาทนะครับใครสนใจไปเล่นนะครับผมเสียงดีนะครับผมเล่นทุกวัน นะครับ power ประกอบนะครับผม power ประกอบตัวนี้ก็ไส้แน่นๆเลยนะครับผม ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ18คันละ2 mm นะครับผม ประกอบอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าไส้ในแน่นแน่นอนนะครับผมคาปาเต็ม นะครับผม Behringer นะครับผม4,500 บาทนะครับผม 4,500 บาทนะครับผม SI 5,500 SB นะครับผมตัวนี้ 13,000 บาทนะครับผม 13,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจแท่นไหน ตัวไหนก็สอบถามช่างชนที่ 0650860361 ช่างชลพนมดงรักนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ